เรื่องนี้เองทางกระทรวงแรงงานครับรับข้อเสนอกลุ่มไรเดอร์ครับกับพี่วินมอเตอร์ไซค์แก้ร่างพรบส่งเสริมและก็คุ้มครองแรงงานอิสระครับ เรื่องนี้เองครับนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์นะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเรือเอกสาโรจน์คมคายอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนายเกริกไกรนาสมยนต์ที่ปรึกษากฎหมายนางสาวกรจิรัตน์พงษ์จันทร์สธรนะครับผู้ช่วยปลัดกระทรวงแรงงานรับฟังกลุ่มแรงงานนอกระบบประกอบด้วยนายสิทธิ์ขออภัยครับนายสันติ
ค่ะ
ปฏิภาณรัตน์นะครับนายกสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะและคณะ แล้วก็ยังมีนายสมยศพฤกษาเกษมสุขกลุ่ม ยี่สิบสี่ ครับมิถุนายนประชาธิปไตย
ค่ะ
และสมาชิกขับขี่ไรเดอร์และก็ยังมีนางสาวสุภาพรพันประสิทธิ์กลุ่มไรเดอร์เซ็นเตอร์และคณะในโอกาสเข้าพบเพื่อหารือถึงปัญหาสภาพการทำงานของแรงงานบนแพลตฟอร์มการผลักดันร่างพระราชบัญญัติพรบนะครับส่งเสริมคุ้มครองแรงงานอิสระพศ รวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนและก็รับคำแนะนำจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุลนะครับชั้นห้าอาคารกระทรวงแรงงานครับ
ค่ะ ที่ใช้คำว่าพศนั่นก็คือ คือยังไม่ลงรายละเอียด เพราะว่ายังเป็นร่างพรบอยู่นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านพงศ์กวินท่านก็บอกว่าในการพูดคุยหารือ ซึ่งมีหลากหลายภาคส่วนอย่างที่น้องบาสได้เรียงให้ผู้ชมได้เห็นนะคะ ทั้งเรื่องของผู้ขับขี่ไรเดอร์เองโดยตรงนะคะ
อืม
เป็นตัวแทนกลุ่มที่มารับฟัง เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการอาชีพไรเดอร์ เช่น ค่ารอบวิ่งตกต่ำ ทำให้ได้รับผลกระทบ แล้วก็ที่สำคัญไม่คุ้มค่ากับค่าครองชีพในปัจจุบัน การออกกฎหมายคุ้มครองอาชีพไรเดอร์ แล้วก็เรื่องของการร่างพรบส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะคะ อย่างที่บอกไป โดยทั้งสองก็รับฟังนะ ทั้งสองฝ่ายรับฟัง
ครับ
คือฝ่ายที่สนับสนุนพรบแรงงานอิสระกับฝ่ายที่คัดค้านพรบแรงงานอิสระ ซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่าย เพื่อมาหารือร่วมกันว่าควรจะเดินทางไปในทิศทางใด เดิมทีค่ะท่านบอกว่าพรบฉบับนี้บังคับให้ทุกคนเข้าร่วม จึงได้เสนอให้ปรับเป็นความสมัครใจนั่นเอง
อืม
นะคะ และได้ให้กรอบระยะเวลาในการปรับแก้กฎหมายภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ หลังจากนั้นจะนำเข้าสู่กระบวนการต่อไปค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมนายพงศ์กวินยังบอกอีกนะครับว่าทางกระทรวงแรงงานนั้นได้มีการให้ความสำคัญต่อการสร้างโอกาสและก็ความเสมอภาคทั้งสังคมในทุกๆมิติ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะการคุ้มครองแรงงานให้ครอบคลุมถึงสภาพการจ้างงานสภาพการทำงานและก็สร้างความปลอดภัยในการทำงานเพื่ออะไรนะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการมุ่งไปสู่การสร้างรากฐานทางเศรษฐกิจโดยจะมีการเร่งผลักดันร่างพรบส่งเสริมและก็คุ้มครองแรงงานอิสระพศ
ค่ะ
เพื่อให้ความคุ้มครองได้ให้เร็วที่สุด ซึ่งเราเองนะครับก็ยินดีนะครับ ยินดีที่จะปรับแก้เพื่อให้สอดคล้องและก็เอื้อประโยชน์กับทุกฝ่าย
อืม
โดยจะเป็นการเร่งผลักดันให้พรบเนี่ยส่งเสริมและก็คุ้มครองแรงงานอิสระมีผลบังคับใช้นั่นเองนะครับ
คือพูดง่ายๆก็คือการหารือกันรอบนี้ก็คือเหมือนให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะว่ายังมีฝ่ายที่อยากให้มีร่างพรบนี้ได้สำเร็จ อีกฝ่ายก็ไม่อยากได้
ครับ
อาจจะด้วยเงื่อนไขและเหตุผลของแต่ละฝ่ายนะคะผู้ชม แต่สิ่งอื่นสิ่งใดก็คือคำว่าคุ้มครองเนาะ คำว่าคุ้มครองแรงงานความหมายมันก็คือกรณีที่วันหนึ่งถ้าเกิดเจอปัญหาสถานการณ์อะไรที่มันกระทบภาคแรงงาน การที่มีกฎหมายเข้ามาคุ้มครองเรื่องของการเยียวยาเรื่องของการชดเชย มันก็จะดีสำหรับผู้ใช้แรงงาน อันนี้ถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือช่วงสถานการณ์โควิด
ครับ
เราจะเห็นว่าผู้ประกันตนมาตราต่างๆ
อืม
ก็ถูกเรื่องของการคุ้มครองแรงงานเข้ามาช่วยเหลืออย่างมาตรา สามสิบสาม ช่วยเหลืออย่างไร มาตรา สามสิบเก้า รวมถึงผู้ประกันตนสมัครใจก็คือมาตรา สี่สิบ ก็คือมาตรา
ครับ
สี่สิบ ที่เราสมัครเองโดยไม่มีนายจ้าง เราจะเห็นว่าเรื่องของคำว่าคุ้มครองแรงงานมันมีผลดีมากๆจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นงานในสายอาชีพไหนนะคะ
อืมนะครับ
เราก็มองเห็นค่ะเรื่องนี้ว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจ
ใช่แล้วครับ
พอฝ่ายหนึ่งเห็นด้วย อีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วย ก็เอาเหตุผลมาพูดคุยกันแล้วกันนะคะ ส่วนข้อสรุปจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามนะคะ
อืม นะครับ อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของรายการป้องปากอยากเล่าอย่าลืมนะครับ ติดตามภารกิจของทาง ไอ โอ ที นะครับที่จะลงพื้นที่ในช่วงบ่ายวันนี้มาดูข้อเท็จจริงอีกหนึ่งรอบนะครับของสิ่งที่เราได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อให้ทั่วทั่วโลกได้เห็นเป็นประจักษ์พร้อมกันนะครับอ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ อืมก็ฝากคุณผู้ชมด้วย ค่ะ